สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไป ดูเพื่อนนะฮะ เขาชื่อเพื่อนเยาะคุณครูเยาะ เขาเป็นคนที่ ชอบคำราม ในตอนหลับตอนกลางคืน เวลาไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ย ทุกคนในห้องทุกคนในกลุ่ม ครับจะไม่ อยากนอนกับเขา เพราะว่าเขากรนครับ เสียงดังมากแบบ คือตอนตอนแรกอ่ะ แม่บ้านผมไม่เชื่อนะว่า เพื่อนคนเนี้ยนอนกรนมากว่าจะเป็นไรคนเราก็นอนกรนกันทั้งนั้นแหละครับผมผมก็ยอมรับนะผมก็กรน แม่บ้านผมก็นอนกรนเหมือนกันแต่พอแม่บ้านผม วันนั้นอ่านหนังสือกันติวติวข้อสอบสมัยเรียนปีห้า ก็เลยมานอนห้องห้องเพื่อนเยาะครับ แม่บ้านก็นอนเล่นอะไรไม่ยอมหลับสักที ก็เลยถามเยาะว่าเยาะทำไมไม่ไม่นอนไม่เป็นไรอ้อนนอนก่อนเลยครับ แม่บ้านผมก็เลยนอนหลับ เสร็จปุ๊บ ผมก็นอนหลับนอนนอนผมก็นอนหลับเช่นเดียวกัน ทีเนี้ย เขาตื่นขึ้นมาเขามาเกาหน้าผมว่าสิงสิงสิง ผมว่าอิหยังเฮ็ดอิหยังนี่ กูสินอน ไปปลุกเยาะให้แน่เยาะคือโกนแห้งแท้ วันนั้นเราก็เราก็อ่ะ ทนฟังนะครับเสียงโกน แม่บ้านก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้าง ตั้งแต่นั้นมันก็เข็ดมาเลยนะครับเข็ดมาว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการกรนของเพื่อนคนนี้นะครับเพื่อนเยาะเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เฮฮาปาร์ตี้ในกลุ่มมากนะครับ และเขาก็จะมีคู่ซีครับคือหนุ่ย หนุ่ยเนี่ยจะเป็นคนที่นอนกับเยาะตลอด จะไปไหนมาไหนก็ตามเขาจะให้หนุ่ย นอนกับเยาะนะครับแล้วเมื่อคืนนะ แล้วเมื่อคืนผมผมว่าผมผมจะไปถ่ายคลิปไว้ แต่เมื่อคืนค่อนข้างที่จะแฮงนะครับก็เลยนอนไปก่อน ตื่นเช้าขึ้นมา ผมถามว่าเป็นไงบ้างหนุ่ยนอนหลับสบายดีไหมหนุ่ยก็เลยว่า กูไปนอนในห้องน้ำไปนอนในอ่างกุชชี่ ไอ้เหี้ยบอกเฮ้ยหนุ่ยจริงๆเหรอทำไมกูรู้สึกผิดเหลือเกินครับ มันแสดงพูดไปกันแหละเยาะนะฮะแต่วันนี้ผมจะ ไปดูนี่ผมเอาคีย์การ์ดมาแล้วเนี่ยคีย์การ์ดผมไปเปิดแตะปุ๊บผมจะเข้าไปดูเสียงกรนของ เพื่อนผมเนี่ย ผมก็เดินออกมาข้างนอกนะ อันนี้เป็นห้องเชิญของอาร์ม เดี๋ยว คุณ แนบหูฟังดูนะแนบหูฟังดู ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม เปิดไฟไม่ได้นะ แต่เสียงคนมันจะดังมากเลย โอ้ยโคตรดังเลย มันโคตรดังมากครับท่านผู้ชมเนี่ยขนาดเราอยู่ในห้องน้ำ ได้ยินเลยนะ ตอนนี้นะครับผมออกมาข้างนอกนะคือ เวลาเพื่อนผมโกนนะเฮ้ยอะไรอะเราโกนแรงขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลยเนี่ยเห็นไหมมึงนอนโกน เสียงโคตรดังเลย มีมีครั้งหนึ่งอ่าเราเราไปนอนด้วยกัน อ่า หลังจากที่ที่เรียนจบนะเรานอนด้วยกัน คืนนั้นนอนไม่ได้เลย วันนั้นเขาเมา ก็ ยิ่งบอกยิ่ง ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะถ้าถ้าพูดถึงเรื่องโกนนะเขาชอบใจเฮ้ยเฮ้ย มามาฟังไหม มันจะตายไหมเนี่ย เพื่อนอีกคนหนึ่งนี่นอนไม่หลับนะ แต่ว่าเขานอนเฉยๆแล้ว เป็นยังเยอะ ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ อีกอีกคนครับ เฮ้ย มึงคือนอนหลับ
นะครับกึ่งกลืน
ฮะ
นะครับกึ่งกลืน
เอาตื่น
ลงสีทำงานเบิดขึ้น
เราสิ เอามือหนีบ่บ่นอนนั่นหรอบ่ ฮะ
อืม
โอ้ยครับ
มีทำงานเต็มที่มากเลยเพื่อนคุ้มมากเลย
โอ้ย หันไปมองกันเลยครับ
แล้วมันก็มาคันหนาวถ้าเข้าก่อนเลยสิง
เอาคือว่า
เปิดเพื่อน
เออ
ว่าเป็นสี
ว่า อะไรนะ
เป็นการกระตุกเครื่องนะครับ เป็นการกวนที่แปลกใหม่
เออ ก็ตุกเออก็ก็ กูถ่ายคลิปเนี่ยว่ามันสิตายเนี่ย แบบสูดหายใจเขา
ว่านะ
นั่นที่กู
ประมาณเหมือนพอน้ำลายกูอะ
ที่กูทำนั่นแหละ
เออ อะไรนะ
ที่กูทำแบบ
เออ
พอแล้วพอแล้วนะ
อะไรนะ อ่าโอเคโอเคหลับต่อไปนะครับวันนี้หกโมงเช้าแล้วนะครับ หกโมงเช้าแล้ว
เราเอาจานให้กูด้วยพอแล้ว
อะไรนะ
เจ็บคอ
อ๋อเจ็บคออ่าโอเคโอเคไม่กวนแล้วนะ
อืม